สวัสดีค่ะหนิงหนิงสนามเดินป่านะคะ ประจำสาขาโรบินสันสระบุรีนะคะ วันนี้หนิงก็จะมาแนะนำสินค้าของเรานะคะ เป็นสินค้าเข้าใหม่ ตัวนี้จะเป็นแผ่นปูรองนอนนะคะ ไซส์นอน2คน ตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่ 15 มิลนะคะ ลูกค้า แล้วก็ความยาว เขาเรียกอะไรนะ หน้ากว้างของเขานะคะ1 เมตร 30 เซนนะคะ แล้วก็ความยาวตัวเนี้ย ความยาว 2 เมตรนะคะ แล้วก็พับครึ่ง 65 เซนนะคะ ตัวนี้ใช้นอน2คนนะ จะมี2สี จะมีสีเขียวขี้ม้า แล้วก็จะเป็นสีกรม หนิงนั่งอยู่เป็นสีกรมนะคะ ให้ดูนะคะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่ของเรานะคะ ก็เผื่อพี่ๆน้องๆนะคะ สนใจอยากได้แผ่นปูที่ไซส์นอน2คนนะคะ ก็ลองเข้าไปดูทุกสาขาได้ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนอยู่สระบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอยากจะมาเที่ยวชมสระบุรี ก็แวะมาที่โรบินสันสระบุรีได้ หนิงจะอยู่ประจำอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ ก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนิง หนิงจะได้ทำคลิป YouTube นะคะ อีกหลายๆคลิปมาให้สมาชิกกัน ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าดีกว่า ขอบคุณนะคะ